อับโบดักได้อ้าวเลซี่อับโบพลาด Kim Ji Min ให้มา 1-2 แล้วไม่หลุดครับโอ้แต่ว่าจะฟ้องเอาจุดโทษผู้ตัดสินนะเห็นครับแล้วก็โบกมือให้เล่นต่อครับจังหวะ Kim Ji Min ครับโดนเบียดล้มในกรอบเขตโทษโดยเลซี่อับโบ Kim Ji Min แตะต่อให้กับเฟลิเป้ไปนะครับเฟลิเป้ไหลต่อโอ้โหหลุดมาตรงนี้หลุดมาตรงนี้ต้องได้จบครับต้องได้จบครับ Kim Ji Min Kim Ji Min จิงลูดีด ไม่ตรงกรอบครับแม่แปได้ขวาผ่านมือสินทวีชัยไปแล้วแต่ว่าหลุดเสาไปนิดเดียวครับเฟลิเป้ให้ Kim Ji Min แล้วแทงมาลูกนี้สวยเลยครับ บอลอยู่ที่เศรษฐสิทธิ์เศรษฐสิทธิ์เปิดไปเสาสองไม่ได้ครับบอลมันลอยสูงไปหน่อยแล้วก็โหนมงนะครับ Kim Ji Min เชียงรายขึ้นมาบีบสูงครับจังหวะนี้แล้วตัดบอลได้ด้วยครับ มนตรีเปิดมา Kim Ji Min แตะต่อเอาเข้าซ้ายไปในเบสซัดลูกนี้โอ้โหเข้าคานอีกครับแม่ ขึ้นมาโดนตัดบอลไปได้ก่อนเอาละครับจะได้สวนบอลของทางเชียงรายครับศิวกร ให้ไปทางขวาที่ Kim Ji Min ครับ มองตรงกลางแล้วปั่นเข้ามาลูกนี้เอายังติดได้ทีหนึ่ง Kim Ji Min ปาดเข้ามาก็ยังติดเหมือนเดิมครับโอ้โหแล้วติดคนเดิมด้วยครับไอแซคฮอนนี่นะครับดักบอลได้ทั้งสองจังหวะ แทงขึ้นมาโดนตัดบอลไปได้ก่อนเอาละครับจะได้สวนบอลของทางเชียงรายครับศิวกร ให้ไปทางขวาที่ Kim Ji Min ครับ มองตรงกลางแล้วปั่นเข้ามาลูกนี้เอายังติดได้ทีหนึ่ง Kim Ji Min ปาดเข้ามาก็ยังติดเหมือนเดิมครับโอ้โหแล้วติดคนเดิมด้วยครับ เลสลี่อับโบครับ เปิดต่อขึ้นมาลูกนี้ไม่ถึงบาโบครับหาครับจะโดนสวน Kim Ji Min Kim Ji Min ให้จังหวะนี้หาแล้วครับแล้ว ล็อกเข้าซ้ายได้ยิงครับจังหวะของเศรษฐสิทธิ์นะครับแต่ว่าติดล็อกแล้วบอลลอยไปเข้ามือสินทวีชัยก่อนครับ เทโรจะสวนวันนี้ยังสวนไม่ค่อยแม่นครับบอลยังไม่ค่อยปฏิปต่อเท่าไหร่ เชียงรายครับเฟลิเป้ย้อนมา กลับมาที่เฟลิเป้ครั้งหนึ่งแล้วได้กดลูกนี้ติดบอลมาเข้าทาง